การลดบริโภคเกลือและโซเดียมในประชาชน เป้าหมายการลดบริโภคเกลือและโซเดียมในประชาชน องค์การอนามัยโลกกำหนดให้ประเทศต่างๆ ลดค่าเฉลี่ยการบริโภคเกลือในประชากรอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ลงร้อยละ สามสิบ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากรายงานพบว่าประชากรทั่วโลกบริโภคเกลือเฉลี่ยวันละ แปดถึงสิบ กรัม หรือบริโภคโซเดียม สามพันสองร้อย ถึง สี่พัน มิลลิกรัมต่อวัน การบริโภคเกลือและโซเดียมที่สูงเกินกว่า สองพัน มิลลิกรัมต่อวันอย่างต่อเนื่อง เป็นสาเหตุของการป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง และโรคไตวายเรื้อรังเพิ่มขึ้นทุกปี จนเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญ สำหรับประเทศไทยมีนโยบายลดการบริโภคเกลือและโซเดียมเพื่อลดโรคไม่ติดต่อ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดี ป้องกันโรคไม่ติดต่อ มุ่งหวังให้มีการดำเนินงานสู่ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการลดบริโภคเกลือและโซเดียม สาม ประการ หนึ่ง ผู้บริโภค มีความตระหนักและลดพฤติกรรมการบริโภคโซเดียม ได้รับข้อมูลสุขภาพที่ถูกต้อง เช่น ข้อมูลโภชนาการ วิธีการปฏิบัติตนเพื่อลดการบริโภคโซเดียมอย่างมีประสิทธิภาพ และมีทัศนคติที่ดีต่อการบริโภคอาหาร เพราะการบริโภคอาหารเป็นการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรค สอง ผลิตภัณฑ์อาหาร เป็นความร่วมมือทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ส่งเสริมผลิตภัณฑ์อาหารให้มีโซเดียมต่ำ ทั้งอาหารปรุงเองในครัวเรือน ร้านอาหาร ภัตตาคาร และอาหารแปรรูป อาหารสำเร็จรูป จากอุตสาหกรรมอาหารให้มีการจำหน่ายได้อย่างแพร่หลาย และจัดทำเกณฑ์มาตรฐานปริมาณโซเดียมในผลิตภัณฑ์อาหาร สาม สิ่งแวดล้อม เป็นการดำเนินงานอย่างเป็นระบบทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพดี เช่น เมนูชูสุขภาพ เมนูอาหารลดโซเดียม ร้านอาหารเพื่อสุขภาพ บริการในชุมชน โรงเรียน สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ทำงาน ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อประชาชนได้รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ การบรรลุเป้าหมายลดการบริโภคเกลือและโซเดียมในประชาชน เริ่มด้วยความร่วมมือร่วมใจจากประชาชนทุกท่าน และทุกภาคส่วนในสังคมนะคะ ติดตามข้อมูลสุขภาพเรื่องโรคไม่ติดต่อได้ทาง แอท เอ็น ซี ดี อันเดอร์สกอร์ ดี ดี ซี โดยกลุ่มพัฒนานโยบายระดับประชากรกองโรคไม่ติดต่อ